จังหวัดหล่มสักอดีตของจะประเทศไทยเคยอยู่ภายใต้การปกครองของมณฑลนครราชสีมามณฑลเพชรบูรณ์และมณฑลพิษณุโลก เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงในฐานะที่เป็นแหล่งผลิตยาสูบภายในประเทศ มีชาติพันธุ์พื้นเมืองเรียกว่า ไทยหล่มหรือลาวหล่มที่มีวัฒนธรรมใกล้ชิดกับลาวแถบหลวงพระบางในอดีตเป็นจังหวัดชั้นนอกที่กันดาร มีประชากรน้อย และไม่มีเส้นทางคมนาคม หล่มสัก เดิมเป็นเมืองหนึ่งขึ้นสร้างในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหลังสงครามเจ้าอนุวงศ์เพราะเมืองหล่มถูกทำลายไปมาก จึงย้ายมาตั้งเมืองใหม่ริมน้ำสักจึงเรียกเมืองหล่มแห่งใหม่นี้ว่าหล่มสักแต่ทางราชการสยามสะกดว่าหล่มสักหรือล่มสักครั้นเวลาต่อมาเมืองหล่มสักได้พัฒนาขึ้นเป็นชุมชนใหญ่ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีการจัดตั้งมณฑลเทศาภิบาลขึ้น จึงได้มีการจัดตั้งเมืองหล่มสัก ในฐานะเขตการปกครองระดับที่สองในระบบเทศาภิบาล ขึ้นกับมณฑลนครราชสีมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก และขึ้นกับมณฑลเพชรบูรณ์ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง โดยเมืองหล่มสักในขณะนั้นมีอาณาเขตกินไปถึงอำเภอด่านซ้ายและอำเภอวังสะพุงครั้นวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ จึงยกอำเภอวังสะพุงไปขึ้นกับเมืองเลยแทนภายหลังอำเภอด่านซ้าย แยกออกเป็นอำเภอภูเรือและอำเภอนาแห้ว ส่วนอำเภอวังสะพุงแยกเป็นอำเภอภูกระดึง อำเภอภูหลวง อำเภอเอราวัณ อำเภอผาขาว และอำเภอหนองหินปัจจุบันขึ้นอยู่กับจังหวัดเลย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ได้มีประกาศเปลี่ยนคำว่ามืองอมาเป็นจังหวัดเมืองหล่มสักจึงถูกเรียกว่า จังหวัดหล่มสักซึ่งในขณะนั้นแบ่งเขตการปกครองเป็นสองอำเภอ คืออำเภอเมืองต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอวัดป่าในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ และอำเภอหล่มเก่า จังหวัดหล่มสักมีการสร้างระบบสาธารณูปโภคต่างๆ เช่น ตั้งโรงเรียนประจำจังหวัด คือ โรงเรียนสตรีจังหวัดหล่มสักปัจจุบันคือโรงเรียนหล่มสักวิทยาคม และมีการสร้างสนามบินประจำจังหวัดหล่มสัก ปัจจุบันคือสนามบินสัก เพราะขณะนั้นเมืองหล่มสักเป็นเมืองห่างไกล และยังไม่มีเส้นทางคมนาคมการนี้ชาวจังหวัดหล่มสักได้ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสร้างเครื่องบินชื่อ จังหวัดหล่มสักที่ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ชาวหล่มสักที่ได้ร่วมบริจาค จังหวัดหล่มสักถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เพื่อประหยัดงบประมาณราชการต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้เปลี่ยนชื่ออำเภอวัดป่าเป็นอำเภอหล่มสักหลังจากนั้นการสะกดคำว่าหล่มสักเป็นหล่มสัก เกิดขึ้นและถูกเปลี่ยนกลับหลายครั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จึงสะกดว่าหล่มสักสืบมา